จริงๆแล้วตอนแรกนะคะเปิ้ลได้รับการติดต่อทาบทามในงานนี้โดยในงานเนี่ยเปิ้ลจะมีบทบาทอยู่สี่อย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ยก็คือจะมีการเปิดตัวเพื่อกะเพื่อได้พบถ่ายรูปกับนักข่าวเปิดงานนะคะ แล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเขาบอกกับเปิ้ลว่าจะใช้เพลง Money ของเปิ้ลร้องแห่ไปตามถนนโดยที่มีเปิ้ลอันดับสามคือการร่วมขบวนไปด้วยแล้วก็อันดับที่สี่จะต้องมีการขึ้นเวที ตอนนี้พอถึงเวลาจริงๆอ่ะประมาณวันที่สามตอนเย็นเปิ้ลก็เพิ่งมาทราบว่า โบเขาส่ง message มาบอกเปิ้ลบอกว่าพี่เปิ้ลทางงานบอกว่าพี่เปิ้ลไม่ต้องไปแล้วนะที่สนามศุภอ่ะให้ไปสยามแล้วกันแล้วก็ถ่ายรูปแล้วกลับไปเลย เราก็บอกเฮ้ยมัน cancel ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอเพราะว่าเรามีแดนเซอร์นะแดนเซอร์อีกสี่ชีวิตเราต้อง cancel แล้วชุดอ่ะมันตัดใหม่เพื่องานนี้เลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเสียความรู้สึกเพราะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการไปแถลงข่าวแต่ว่าเราเนี่ย ตั้งใจไปคอนเสิร์ตไปร้องเพลงและอยากได้ยินเสียงเพลงเรากระหึ่มไปทั่วใจกลางเมืองอันนี้คือความฝันสูงสุดของเปิ้ลเลยแต่เปิ้ลก็ต้องโดนทำลายความฝันโดยที่ ตอนแรกไม่ทราบสาเหตุค่ะ เปิ้ลคิดว่าไม่เป็นธรรมกับเปิ้ลมากกว่านะคะเพราะว่า เขาเป็นคนอย่างที่เปิ้ลบอกอะค่ะจากสี่มันเหลือหนึ่งใช่ไหมมันก็โดนตัดสิทธิ์แต่มันก็เป็นอะค่ะด้วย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 ความหมาย meaning ของมันที่ไม่ต้องอธิบายแล้วค่ะแต่มาณวันนี้เปิ้ลพูดเลยว่าเปิ้ลถือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเปิ้ลเอาไว้ไม่ให้เปิ้ลต้องไปงานนี้ เปิ้ลจะไปทำไม งานที่มีเจ้าภาพงาน เป็นตระกูลที่ รัฐบาลต้องเข้าไปทำรัฐประหาร เพราะว่าเงินมันเหลือในคลังศูนย์บาทแล้วอะ คุณสร้างหนี้ไว้ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ตอนนี้รัฐบาลต้องจ่ายหนี้ข้าวของคุณอะชาวนาที่ผูกคอตายไปอะ รัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละ สามหมื่น ล้านเนี่ยมันใช่หน้าที่ของพวกเราไหม ที่เปิ้ลจะต้องไปนั่ง support เขาอะ อย่าเป็นอัลไซเมอร์ค่ะจำกันให้ได้ดีแล้วที่เปิ้ลไม่ไปยืนแผ่นดินเดียวกันหนักแผ่นดินค่ะตรงนั้นเปิ้ลไปไปยืนไม่ได้หรอกแล้วเปิ้ลจะบอกว่า อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะสองเลยแล้วกัน เรื่องแรกนะคะ ดาราที่ไป หลายคนไม่รู้ว่ามันอิงการเมือง เนื่องจากว่า ถ้าดาราเนี่ยไปในเรื่องของการเมืองมันมีค่าใช้จ่ายสูงทุกคนทราบใช่ไหมคะไปช่วยหาเสียงในการเมืองแต่เขาใช้คำพูดที่คุยกับเปิ้ลว่าไปเดินขบวนเพื่อไปเรียกร้องให้ แอล จี บี ที คิว ได้รับความเท่าเทียมแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่ามีนักการเมืองมาเหมือนดาราทุกคนไปแล้วก็งงแล้วแถมยังไปอิงการเปิดตัว Pride Clinic ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งมีโครงการในการผ่าตัดแปลงเพศ เท่ากับ เอาดาราไปเป็นหุ่นเชิดแต่ว่ามันมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ด้านหลังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคราวหลังเนี่ย ศิลปินทุกคนต้องระวังคำว่ากทมไว้แล้วนะคะกทมจัดกทมจัดแต่พอไปถึงปุ๊บไอสิ่งที่มันอ่ะเป็นนโยบายเขาอะถามให้ละเอียดก่อนอะไรเปิ้ลก็ไม่ติดใจแต่ท้ายของอ่านโยบายที่เปิ้ลอ่านมาคือสนับสนุน sex worker คือแล้วดาราที่ไปมีศิลปินแกรมมี่ด้วย ศิลปินแกรมมี่เนี่ยนะคะที่พี่เบิร์ดธงชัยเขาอยู่ด้วยเนี่ยสนับสนุน sex worker หรอ เปิ้ลงง คือ จุดประสงค์อะ กับสิ่งที่คุณต้องการอะกับสิ่งที่พวกเราอุตส่าห์ตั้งใจไปอะมันคนละเรื่องกันหรือเปล่าคะดีใจที่ไม่ได้ไปเปิ้ลถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิ้ลไว้ค่ะ
พอมาปีเนี้ยมันมีรัฐบาลหลาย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 พรรคเลยที่ไป
ค่ะค่ะ
ใช่ทีเนี้ยมัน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 ก็เลยไม่น่ามองเป็นเรื่องนั้นได้หรือเปล่าพี่เปิ้ลว่า
อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงโดนตัดสิทธิ์ได้ล่ะคะมันต้องมีสาเหตุสิมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่เพิ่งออกมาสนับสนุนนโยบายของบิ๊กตู่
ว่าเขาต้องการ อืม
ไม่ใช่บิ๊กตู่ของลุงตู่ค่ะขอโทษลุงตู่ไม่บิ๊กหรอกค่ะ
อ่า อ่ะ
ลุงตู่ก็เป็นอบตเป็นเป็นชาวบ้านเหมือนเปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เปิ้ลกับบิ๊กตู่อาจจะเหมือนกันตรงนี้แหละอยากพูดอะไรก็พูดความจริงก็เป็นความจริง มันก็เท่านั้นเองแหละค่ะแล้วทำไมเปิ้ลต้องโดนตัดสิทธิ์ล่ะมีเหตุผลอะไรเท่านั้นเองแล้ว คุณชัชชาติเขาเคยอยู่พรรคไหน มันมันเป็นคำถามเด็กอนุบาลที่ไม่น่ามาจะมาถามเปิ้ลด้วยซ้ำไปเอาเป็นว่าเปิ้ลอ่ะไม่อยากตอบคำถามพวกนี้ต่อไปแล้วเปิ้ลคิดว่าทุกคนก็คงได้รับข้อมูลดีแล้วแล้วก็ อีกอย่างที่เปิ้ลไม่ได้อยากจะตอบเพราะว่าเปิ้ลเองไม่ได้เป็น หุ้นสื่อ เปิ้ลไม่ได้เป็นหุ้นสื่อค่ะก็ ก็อาจจะเป็นจริงนะคะเพราะถ้าเผื่อเปิ้ลเห็นเขาไป เปิ้ลขึ้นเวทีประโยคแรกที่เปิ้ลจะพูดเปิ้ลก็จะตะโกนว่า save หนึ่งหนึ่งสอง ก็คงก็คงจะแตกต่างกันก็อย่างอย่างที่บอกอะค่ะเป็นเพราะว่าตัวเปิ้ลเนี่ยออกมามีจุดยืนในการที่จะ save มหนึ่งหนึ่งสองขณะที่อีกกลุ่มต้องการที่จะยกเลิกและแก้ไขไง มันก็มันก็ contrast กันอยู่แล้วเราอาจจะมีความเห็นต่างบางอย่างแต่ในสิ่งหนึ่งเปิ้ลก็ยังสงสัยว่างานนี้มี concept ว่ารับความต่าง รับความต่างแล้วก็ แล้วก็ให้สนับสนุนความเท่าเทียม คำพูดยังแบบว่า ก็เหมือนกับถ้าพี่ใช้ Facebook มา ยี่สิบ ปี พี่ไม่เคยขึ้นจอดำอะค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่พี่เสียใจ เพราะว่า เอ่อ Lady Boy แอล จี บี ที คิว หลายๆคนก็เรียกเราแม่เนาะ และไอ้สิ่งที่เขาเอามาล่อเราตอนแรกอยากให้เราไปเนี่ย เขาก็พูดกับเราว่าเราจะได้ไปแล้ว เราเป็นแม่เลยอ่ะ ไปแล้วเด็กๆก็จะได้ไปเจอพี่เปิ้ลด้วย จุดประสงค์ของเปิ้ลมีเท่านี้ ไม่ได้ว่าอยากจะดังหรือไม่ดังอะไรทั้งสิ้น แต่รู้สึกว่าถ้าทุกคนเห็นภาพทุกคนร้องเพลงเรา เพลงเราไปดังก้องถนนได้เนี่ย เปิ้ลจะมีความสุขแล้วมันจะเป็นฝันของเปิ้ล แล้ววันนั้นจะเป็นผู้เมื่อวานนี้ถ้าเหตุเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มันจะเป็นวันที่อยู่ในความทรงจำเปิ้ลจนวันตายเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเพลงของเปิ้ลฝั่งหนึ่งจะดับลงไป แต่เพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังก้องขึ้น มันก็คุ้มค่าแล้วค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เปิ้ลเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เพราะว่าถ้าเผื่อเปิ้ลไปเนี่ย อย่างที่บอกเปิ้ลก็ไม่ได้สนับสนับสนุนในเรื่องของ sex worker มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ประเทศไทยถึงเปิ้ลจะมีภาพพจน์เซ็กซี่นะคะ แต่การที่เราสนับสนุนให้เด็กเนี่ยมันมีเพศสัมพันธ์เพื่อเป็นการหารายได้ วันยังไงเปิ้ลก็ไม่สนับสนุนค่ะ ถึงจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยอะไร เปิ้ลก็ไม่เคย เปิ้ลออกมาคัดค้านตลอด แต่ถ้าเผื่อเปิ้ลรู้ว่าวันหนึ่งเปิ้ลรู้ว่าตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเรื่องพวกนี้ มันก็คงเป็นเจตนารมณ์ลึกๆของเปิ้ลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองเปิ้ลไม่ไม่ให้ได้ไปงานนั้นนะคะ
อืม
คนละคลื่นพลังงาน เวลาความถี่คลื่น energy ไม่ไม่ balance กัน ทำยังไงมันก็มีเหตุไม่ได้เจอกันทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม